มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดซุปหน่อไม้เนาะอันดับแรกเราก็ต้มปลาดุกซะก่อนแล้วก็ป่น ป่นให้มันละเอียด หลังจากนั้นก็นำหน่อไม้ลงไปใส่ นำหน่อไม้ลงไปใส่ นำหน่อไม้ลงไปแล้วก็ใส่หอมลงไป ใส่หอมลงไป ใส่พริกลงไป ใส่พริกลงไปแล้ว ใส่ผงชูรสลงไป อย่าใส่หลาย ใส่พริกแล้วก็ใส่งาป่นลงไป ใส่งาป่นแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป ใส่น้ำปลาลงไปแล้วเราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน คลุกเคล้าให้มันเข้ากันแล้ว เคล้าให้มันเข้ากันแล้วเราก็ซีมเบิ่งบัดนี้ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ แซ่บหรือบ่แซ่บ